สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแล้มอยากทำพามาทำปลาสลิดฟูกันนะคะ เราจะนำปลาที่เราเตรียมไว้ ลงไปทอดในกระทะน้ำมันไฟร้อนปานกลางนะคะ ลงไปทอดแล้วเราก็คอยดูนะคะว่าเอ่อไม่ให้ผิวเขาอะเกรียมค่ะ เอาให้พอสุกค่ะ ก็คอยกลับไปกลับมานะคะพอเราเห็นว่าปลาใกล้ได้ที่แล้วเราก็เตรียมตักขึ้นจากกระทะนะคะ ตะแคงให้น้ำมันมันไหลออกให้หมดค่ะ แล้วก็เอามาใส่จานพักไว้ค่ะ ให้เขาหายร้อนสักหน่อยนึงนะคะพอเราเห็นว่าเขาเริ่มเย็นแล้ว เราก็ใส่ถุงมือเลยค่ะ ยายแล้มก็จะเอามีดนะคะ มีดมาแซะ นี่ค่ะ แซะ แซะนะคะ แซะปลาให้มันแยกออกจากกันค่ะ ค่อยๆทำนะคะ อย่าใจร้อน ค่อยๆแงะค่ะ ยายแล้มก็จะเอามีดใหญ่มาช่วยกันแงะค่ะ แซะด้วยมีดเล็กแล้วก็มาแซะด้วยมีดใหญ่ค่ะ แล้วแต่คนถนัดนะคะ ขณะที่ทำปลาก็จะอุ่นๆอยู่ค่ะ นี่ก็ค่อยๆแซะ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 นะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ค่อยทำไปเรื่อยๆ นี่ก็เริ่มแง้มออกมาแล้วค่ะ นี่ไง แงะออกมาแล้ว ออกมาแล้วพอเราแงะออกแล้วเราก็ค่อยๆกางออกนะคะ ตัด ตัดเพื่อให้เขาแยกออกจากกันนะคะ ใช้มีดใหญ่แซะๆไปเลยค่ะ นี่ก็เอาก้างออกค่ะ เราจะไม่ให้เหลือก้างนะคะ เราจะนำก้างปลาออก ให้เขาเป็นสองชิ้นค่ะทำปลานี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ค่อยๆดึงดึงเอามีด ช่วยๆดันดันออกจากกันให้เป็นสองชิ้นค่ะ ก้างเราก็เอาออกให้หมดค่อยๆแซะนี่แซะออกนะคะ เราจะเก็บก้างที่อยู่ ข้างๆออกให้หมดค่ะ เราจะไม่ให้เหลือก้างเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ ข้างหลังปลาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะให้เหลือ ให้สมบูรณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะนี่ค่ะแล้วก็นี่เห็นไหมคะหนังปลาก็อยู่ เสร็จแล้วเราก็เอาส้อมมาค่ะ มาคอย ยียีอันนี้เรียกว่ายีนะคะ ยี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 ค่ะ ให้เนื้อปลามันฟูขึ้น เราค่อยๆยีไปนะคะ เราทำการยีไปเรื่อยๆค่ะ เราจะใช้ส้อมเกลี่ยเกลี่ยเนื้อเขาออกมานะคะ ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะขอรับรองว่าอร่อยค่ะ ยายแล้มก็จะยีต่อนะคะ นี่ก็เสร็จไปแล้วอันนึงค่ะ แล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งมายี ยีเหมือนกันเลยค่ะ แต่อย่าระวังหนังปลาขาดนะคะ ค่อยๆเกลี่ยเนื้อเนื้อปลา ระวังไม่ให้เนื้อปลาขาดค่ะ เพราะไม่งั้นเราจะทอดออกมาไม่สวย ค่อยๆยีนะคะ
ดูดวงอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วนี่ค่ะ เราก็จะเห็นหนังปลานี่ค่ะเอาเนื้อปลาขึ้นก็จะมองเห็นหนังปลา
เสร็จแล้วเห็นไหมคะ
นี่นะคะ นี่เห็นหนังปลา แล้วเราก็จะเตรียมแล้วนะคะ เสร็จแล้วเตรียมเดี๋ยวเราเอาไปทอดกันนะคะ เรายีสองชิ้นค่ะ สองชิ้นคือเท่ากับหนึ่งตัวนะคะ เราตั้งกระทะไว้ไฟร้อนนี่คว่ำหน้าลงนะคะ ทอดปลาสลิดฟูนี่คือต้องคว่ำหน้าลงค่ะ พอเขาเลิกฟองเดือดปุดๆนะคะ ฟองอ่ะ ให้ให้มันกรอบทั่วๆแล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยอย่างนี้ค่ะ ใจเย็นนิดนึง แล้วก็ใช้ตะหลิวนะคะ จับเลย เราต้องเอาส้อมมาช่วยด้วยนะคะ เอาส้อมมาเอาปลาที่มันฟูๆที่เรายีแล้วนะคะ ตลบมาใส่ตรงเนื้อปลาค่ะ เพื่อที่มันจะได้อยู่ในหนังปลานะคะ เขาจะได้สวยงาม ตามที่เห็นในกระทะนี้เลยนะคะ กรอบค่ะ เราวักน้ำมันใส่หน่อยนึงก็ได้นะคะ น้ำมันร้อนๆ เสร็จแล้วเราก็กลับทางอีกทีนึงค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่ามันกรอบแน่
นี่คือมันกรอบแล้วนะลูกเพราะมันหายฟูแล้ว
เสร็จแล้วเราก็มาเอียงเอียงนะคะ เอาตะหลิวเอียงเอียงเนื้อปลาเนี่ย ให้น้ำมันไหลออกให้มากที่สุด ยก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 ให้น้ำมันหยดลงค่ะ
มันแพงมากนะปลาสลิดฟู
อือฮึ
บอกเลย กล่องหนึ่งที่ซื้อมาเป็นพัน
แล้วเอาใส่จานพักไว้ เราก็เอาชิ้นต่อไปไปทอดนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆค่ะ ตอนเอาลงกระทะ เราก็คว่ำหน้าลงอย่างนี้ค่ะ เอาเนื้อปลาลงกระทะก่อน พอเนื้อปลาโดนน้ำมันมันก็จะฟูขึ้นมา ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ เรากะว่า มันเริ่มจะกรอบแล้วเราก็เตรียมนะคะ เตรียมกลับ อ่า ค่อยๆแซะแล้วก็กลับอย่างนี้นะคะ รออีกแป๊บหนึ่ง เราก็ใช้นี่ตลบมาเลยค่ะ ให้มาอยู่บนเนื้อปลา ให้มาอยู่บนหนังปลาค่ะ อย่าแลมพูดผิดเนาะ ให้มาอยู่บนหนังปลาแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ มันจะติดแน่นเลยนะคะ
เห็นไหม ถ้ามันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่แสดงว่าเขายังยังไม่กรอบดีนะลูกนะ
อือฮึ
อืม
ทีนี้เราก็เอาขึ้นค่ะ เพราะเขาสุกเหลืองแล้ว นี่สองชิ้นแล้ว เหลืองกรอบฟูมากค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ได้ของหวานเลยนะบำรุงหมดเนี่ย
เราจะนำปลาสลิดฟูไปทานคู่กับแกงส้มนะคะ ตามที่เห็นในภาพนี้เลยค่ะ ขอบอกว่าอร่อยค่ะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ